ซื้อปรกโพธิ์มาองค์เป็นแสนอะ ปรกโพธิ์ที่เขาแต่งมาแล้วอะนะครับ เนื้ออาจจะเหมือนแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาแล้วนะ ซื้อมาแล้วอะจะมายอมรับแบบเนี้ย มันก็ นึกออกปะ หนึ่ง โง่แน่ บอกว่าไม่รู้จะใช้คำไหนนะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ นึกออกปะ หนึ่งซื่อแล้วล่ะนะ เก๊นะครับ เนื้อนี้เก๊นะครับ ดูนะครับ เก๊นะครับ ออกเลยเก๊นะครับ เก๊นะครับ กลิ่นฉุนยาจีนแบบนี้เก๊นะครับ เก๊นะครับ บอกเลย เก๊นะครับ รายละเอียดตำหนิ จุดบางจุดมีแต่ไม่เหมือนนะครับ เห็นไหม ธรรมชาติด้านข้างเป็นแบบนี้ระวังให้ดีนะครับ ไปเจอพระสมเด็จเนื้อผงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนื้อผงน้ำมันที่ด้านหลังขอบเป็นแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยมีร่องรอยอย่างเงี้ยนะครับ ระวังให้หนักเลยนะครับ ถ้าเลี่ยมทองหรือว่าอะไรปิดอยู่ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ผมบอกเลยนะ ฝีมืออย่างเงี้ยนะครับ อันตรายพอสมควรสำหรับคนที่หัดใหม่ๆ ไม่ละเอียด ดูพระไม่ละเอียด ดูเนื้อไม่เป็นนะครับ อันตรายมาก